ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາພົບມາພໍ້ ມາພົບມາເຈີກັບບ່າວຈ້ຳມ້ຳອີກແລ້ວມື້ນີ້ເນາະ. ບ່າວຈ້ຳມ້ຳກັບສາວດວງ ແລ້ວກໍນ້ອງທົງ ໄປເຮືອນນ້ອງທົງເນາະ ໄປຍ້າຍໂຕະຫີນໃຫ້ນ້ອງທົງ ຕາມແມ່ເພິ່ນໃນຄອມເມັນມາເນາະ. ຕາມໄປຮັບໄປຊົມເລີຍ ເສັ້ນທາງ ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕົວນີ້ວາງໄວ້ແລ້ວກ່ອນເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ເຫັນໜ້າດົນ ແຮງໃຫຍ່ຂຶ້ນ.
ນີ້ວາງໄວ້ນີ້ກໍໄດ້.
ສະບາຍດີ.
ທັງແມ່ພ້ອມນີ້ກໍໄດ້. ໂອ້ ທັງໃຫຍ່.
ຢ້ຽມຢາມນ້ອງທົງເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ສະບາຍດີອ້າຍຈ້ຳມ້ຳ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີທາງເອື້ອຍດວງເນາະ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ FC ຂ້ອຍແດ່.
ເອົາ ສະບາຍດີເນາະ ສະບາຍດີ. ເອົາ ໃຜຊິຈັບກ້ອງໃຫ້ເຮົາ?
ເອົາຕີນໄປກ່ອນ ເອົາຕີນມາໄປກ່ອນບໍ?
ມາ ເອົາຍົກຂຶ້ນກ່ອນເນາະ.
ສະບາຍດີອີກຮອບ.
ສະບາຍດີ.
ບໍ່ຢາກແຈ້ງແລ້ວເດ້.
ໄດ້ຄ່ະ ເອົາ
ອ້າຍຈ້ຳມ້ຳເພິ່ນໄປຫາໄປແລ້ວບັດນີ້. ບໍ່ມີໃຜຈັບກ້ອງໃຫ້ເຮົາບໍ່ນີ້?
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຍົກສອງຄົນກໍໄດ້.
ຂ້ອຍ
ເພິ່ນວ່າ
ອີແລະໂຕ
ຄົນທີ່ບໍ່ສາດບໍ່? ເອົາໄວ້ທາງໃດນີ້?
ໄວ້ທາງນັ້ນແຫຼະ.
ໄປໃກ້ແລ້ວຄົນຊິສາດໄດ້ເນາະ.
ເອົາ ສາດກະຢ່າໄດ້ ວ່າຢູ່ນີ້ກະສາດຄືກັນ.
ມານ້ອງທົງ.
ສາດເບິດແລ້ວແຖວນີ້.
ບໍ່ໄດ້ສາດແຫຼະ.
ນ້ອງທົງເພິ່ນເອົາຂຶ້ນມາແລ້ວ ໃຫ້ເພິ່ນລ້າງ.
ເອົາ ຝົນສາດໃສ່.
ໂອ້
ເວລາໝົດລຸກຢ່ອນ.
ຈະແຮງຢູ່ແລ້ວ.
ຢ່າວ່າຈັ່ງຊັ້ນໄດ໋ ເກືອບກະຫຽນ ມີສະເຕັກເກືອບແປ້ງ <laughs> ປາກແຕກ.
ໂອເຄ ແມ່ນເລີຍ ແມ່ນຄວາມແມ່ເພິ່ນເວົ້າເອົາໄວ້ທາງເທິງນີ້.
ແມ່ນ ແບບ
ຄັກໄດ້ ໄວ້ກິນຊີ້ນດາດຊີ້ນຫຍັງ.
ເພື່ອນ້ອງໆເພິ່ນຮຽນໜັງສື
ແມ່ນ
ໄດ້ຮຽນຢູ່ໂຕະຢູ່ຕັ່ງຫັ້ນນະ ແບບເວລາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກໍໃຫ້ເພິ່ນກິນຢູ່ໂຕະຢູ່ຕັ່ງ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເພິ່ນນັ່ງພື້ນປານໃດເນາະ.
ອັນນີ້ມັນກໍກວ້າງຂຶ້ນເດ້ບັດນີ້.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍຕ້ອງອະນາໄມຊ່ອຍນ້ອງທົງດ້ວຍ ກະເຊີນມາລະ.
ແມ່ນ.
ທຳຄວາມສະອາດ.
ເຮົາເອົາໂຕະຫີນອອກແລ້ວ ເຮົາກໍຊິຫາຕຽງເຂົ້າ.
ເບິ່ງດູວ່າມັນຄື
ເກົ່າ
ເອົາໃນຫ້ອງ.
ຕະຫຼາດນີ້ລາວເກັ່ງ ລາວຍໍຜູ້ດຽວກໍໄດ້ດອກ.
ອ້າວ ເວົ້າໄປ ບໍ່ໄດ້ຢາກຊື້ໃໝ່ໃຫ້ເພິ່ນໄດ໋ນີ້.
ມາ ຫຍັບມາພີ້ເລີຍ.
ເອົາກ່ອນຕິ
ໂອເຄ ໂອ້ ຄັກແລ້ວນີ້ ຖືກແລ້ວນີ້.
ຄັກບໍ່?
ຖືກແລ້ວນີ້ ເບິ່ງດູມັນເຄິ່ງແລ້ວບໍ່?
บัดนี้น้องทงเฮียนหนังสือกะจังสบายเด้นั่งเฮียนอยู่พี่เลย
มันเงิง หาไม้ปีกไม้
กระดาษก็ได้กระดาษก็ได้
เรื่องน้องพี่น้องมาซอยน้อง
นี่กระดาษนี่นี่
นี่นี่นี่
เหี่ยวโต๊ะเพื่อน
ขึ้นยกขึ้นเออ
โอ้มันสิเสียบตีนเด็กน้อยได้นะ
บ่ตัดหรอก
หาก่อน
ไป
ได้แล้วได้แล้ว
เอาไปทิ้งแล้ววันนี้ ไปทิ้งอยู่เล็กๆน้อยๆผมเป็นยังไงเป็น
ได้บอกบัดนี้น้องทงก็แล้วเอาแพรมาเสร็จเด้
โอเค
ผักแล้วบัดนี้
จุ่มน้ำเท
บัดนี้ห้ามเตียงเข้ามาเจเลย
โอเคพี่น้อง
ย่างซื่อในย่างนั่งกล้อง
นี่ก็เป็นที่
พระเอกเอ้ย
เสร็จเรียบร้อยเนาะ เราก็ต้องทำความสะอาด
เอาค่อยมาปั่นก่อน
โอ้โหโห วัยรุ่นใจร้อนนะเนี่ย
สะดวงกับตาจับกล้องให้น้องทงคนอยู่
ค่อยให้ไป มันยัง
เนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาอาบน้ำมา
เออ
เลย เอาสลาให้น้องนครจับให้
อาจจะพูดบ่ได้บ่
เอาไปได้ของผม
โอ้
เป็นคาเฟ่แล้ว
จะได้ก็ ฝาก FC ของสะดวงแล้วก็ของน้องพงษ์เด้อพ่อพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสลาเด้อชื่อช่องว่าสลาสาวลาวบ้านป่าเนาะพ่อ
อันนี้ก็จะมาเสร็จโต๊ะ
โดย
พี่น้อง
โดย
ก็มันคือว่าหลายหลายคนก็กดบ่ค่อยเห็นเนาะ คนหาบ่ค่อยเห็นกับสลาว่าสิเปลี่ยนชื่อใหม่พ่อพี่น้องก็ฟังเบิ่งก่อนเนาะ
จุ่มน้ำก่อน
เปลี่ยนชื่อไว้ได้บัดนี้คิดไว้บัดนี้
สลาสายบุญหมู่บ้านสลาบ้านสายบุญบอกเลยวันนี้
โดย โดย
ก็ฟังเบิ่งไปนำกันเนาะพ่อพี่น้องก็ได้ก็
โดย
กดติดตามสลาเด้อพ่อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สลาแน่
โดยค่ะพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องสลาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เด้อขอบใจหลาย เดี๋ยวขออนุญาต
โดย
สอบชาวบ้านก่อนเด้อ
ไม่พลอย ไม่พลอยจะได้น้องทง
ไม่พออยู่ในเฮือน
มันพอเหียนมาแล้ว
เอา
เห็นกับปัด
ปัดพื้นนี่ได้
จังซี่เลยเหรอ
ไป เด็ดโต๊ะ
บ่เป็น
ปวด
ก่อนนะ
หยังเนาะแล้วมาปัดตามล้างก็ได้
ตัวเนี้ยไปเอาพออยู่เฮือนก็ได้
เอาไปเอานะ
สต็อปกันลูก
แล้วไม่ สะอาดสะอ้างได้แบบนี้
สะดวกเป็นกำลังใจให้เด้อว่าสิเฮ็ดซอย <laughs> ถ้าจับกล้องเนาะโดย จับกล้องให้น้องทงแล้วก็สะดวกเนาะโดย
สิ สะอาดสะอ้างโอ้ถึกแล้วแม่เป็นคอมเมนต์มาเนี่ย
ได้ยาให้น้ำ
กระทั่งซีนเฮาขับไปไว้อยู่ห้องน้ำเนาะไอ้เนาะ
ไปเอา
แม่น โอ้โหสว่างเสวยเย็นคักขนาดเลย
แม่นแต่ถ้ามันแดดเฮาก็เอาผ้ามาขังเนาะ
แม่นนี่ เห็ดผักกั้งก็ได้
แต่ว่าส่วนลายบ่ได้หนังดอก <laughs> ส่วนลาย
คือชีวิตเลยแหละยามฝนนี่
แม่นนะ
อ้ายว่าอยู่ได้แต่ว่า
โอเค พ่อแม่พี่น้อง มาฮอดนี่ก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยเนาะ ขอบคุณขอบคุณนำ FC ทุกคนเนาะ ที่เบิ่งคลิปบ่าวจ้ำม้ำแต่ต้นจนจบ โดยที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะ ขอบอกขอบใจหลายๆ มีแต่คำอวยพร สุขกายสบายใจเนาะ ขอกล่าวคำว่า สบายดี เจอกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้อง
เขาก็ให้ไปปลูก มันหมดผลแล้ว มันหมดผล
ในไส
เอาแต่คนตัวจริงบ่ไปปลูกนี่แหละ เอามา มาปลูกไว้นี่
เออ
บ่ปลูกก็สิปลูกเองแล้วบ่
มันเอาไปขัดนี่เลย
อ่ะ เปิดคลิปได้ไหม เขาจะ
มันบ่หดน้ำ
เปิดเฮ้ยคลิปจะ
ฝนตกอยู่ ไม่สิหดน้ำ
เออ ไปไปตั้ง
บรรยากาศรอบเฮือนน้องทงเนาะ
ไปเลยแม่ ไปตั้งนะ เปิดคลิปจ้ะค่ะ
มาเบิ่งปลาน้องทง ดอกจอกน้องทงนี่ยังออกอีกแล้วบ่ เดี๋ยวอ้ายเอาเมือ
เดี๋ยวเอาออกเลยก็ได้ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิเป่งน้ำพร้อมนี่มะ มันกระเทินเลย สิลกหญ้าพร้อมนี่ ผมจะเอามาให้ลกหญ้าพร้อมนี่มะ
เออ ให้มันได้หลายนาทีนะ ไป ลก เขาได้คลิปแล้วเขาก็เศร้าแล้ว
เนาะ
เราเปิดกล้องเขาว่า
บ่เป็นหยัง โอ้ ใหญ่แล้วเด้นี่ สิได้ป่นแหละ สิได้ปิ้งแหละ ตำบักถั่วปิ้งปลาดุก สบายดีน้องทง สบายดีสาวดวง
สบายดี
สบายดีอ้ายกีหลอด สบายดี
ครับ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีหรือสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ปลาเริ่มใหญ่เลยนี่นี่ เดี๋ยวมันก็ออกอีก บ่ได้ถิ่มบ่ โอ้ ใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาตอนนั้นคือยังส้ม สามตัวมือ
บัดนี้เริ่มใหญ่เลยดิ ปากมัน ดอกจอกนี่มัน
โดย มาสิเบ็ดก่อน
<laughs> มันสิเบ็ด
ดอกจอกนะ เที่ยวออกอยู่
เออ เอาออก เอาออก
สะดวง
สบายดี โดยสบายดีสาวหล่า
ครับ ครับ ครับ
สบายดีน้องทง โอ้ย เจ้าเฮือนจะมาพันลังให้เห็นว่าหน้าขาวกะ
<laughs>
สบายดี
กำลังบำรุงหน้าช่วง
เปลี่ยนน้ำอยู่บ่นี่
เปลี่ยนแต่พุ่น
น้องทงเลี้ยงปลาเนาะ
เปลี่ยนโดนแล้ว ยังว่าสิเปลี่ยนอีกได้นี่
ตั้งแต่
จักมื้อ
สิเลี้ยงปลาหรือสิเลี้ยง
มันมีอยู่ ออกซีอ้ายนะ มันมีกล่องออกซีอยู่
สบายดี
ก็ได้
สบายดีครับ
โตมันหลุดนำเลย
พุ่นเนาะ มันเริ่มใหญ่ได้นี่
มาสิเบ็ดมื้อแลง
สิเบ็ดอยู่นี่บ่
ตัวนี้มันคือ
สิเบ็ดอยู่อ่างน้องทง
มันหลุด โตมันหลุด
โตมันถูกอันนี้
มันอีกอย่างมัน
บางเทื่อก็มันหลายโตแล้วมันกัดกัน
มันหลายโต มันอันนั้นกัน
บ่ มันเห็นกันเด้ ขนาดเฮา
โอ้ หางเหียนหมดเลย
เออ หางเหียนมันกินกันนี่ เฮาต้องบีบบักนาวบ่ใส่
มันตีกันโพดเนาะ
เอาบักนาวลง
โอ้ เจ้าเฮือนฉลาดนะพ่อแม่พี่น้อง
มันก็แสบกว่าโตมันเนาะ
บ่แล้ว มันสิไปแสบจังไดเนาะ
แล้วเลี้ยงหมดไว้เอาเลยเนาะ
อนุรักษ์ไว้นี่เนาะ
เนาะ พากันน่ะ
มามามา
ซอยยก ซอยยกกัน โตตั้งเนาะ
ผักว่าหน่วยนี้นี่ ก็ตะแพงอ่ะ ลิตะมุตะมิ ผัก
อยู่เนาะ คือว่าเขามาในวะ
อู้ กระปอมไปเลยพ่อแม่พี่น้อง มา เอ้ย ຄັບ.
ໄປ
ໂອເຄ ໄອ້ໂນ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງມາຮັບມາຊົມນຳກັນເລີຍ.
ໄອ້ໂນ່ມາໄວ້.
ນີ້ ນີ້ໂນ່ ນີ້ ເຫັນບໍ່ຢູ່ນີ້ ເຈົ້າຊິເອົານີ້ໃສ່ກ່ອນ.
ນີ້ ນີ້
ໂອ້ ລົງຫຍ້າໃຫ້ເຮົາພຸ້ນ.
ໂອ້ຍ ມັນຍໍຊໍ.
ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ
ເນາະ ມັນກະ
ສະບາຍດີນ້ອງຟ້າໃສ.
ໂອເຄເນາະ ອັນນີ້ກະເປັນເອົາໂຕະເອົາຕັ່ງຂຶ້ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ແລ້ວກະປັດກວາດເຮືອນຊານ ຖູເຮືອນນ້ອງທົງເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງ ເປັນຈັ່ງໃດກໍຄອມເມັນມາແດ່ເດີ FC ນ້ອງທົງ ແມ່ໆ ລຸງໆ ປ້າໆ ພໍ່ໆ ຢູ່ຕ່າງປະເທດ ຝັ່ງໄທ ທົ່ວໂລກເນາະ. ໂອເຄ ຂອບໃຈທີ່ຄອມເມັນມາ ເອົາຂຶ້ນມາຢູ່ເທິງເນາະ ເປັນຄວາມຄິດເຫັນທີ່ຢ້ຽມຍອດມາກ. ເປັນທີ່ ໂອ້ ເຢັນຫຼາຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເອົາໄວ້ເພິ່ນຮຽນໜັງສືຍາມກາງຄ່ຳກາງຄືນເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບັນຍາກາດລອບໆເນາະ. ໂອ້ ເພິ່ນເນາະ.
ເດ້ ກະໂຫຼກໄຂ່ລະເດ້.
ບໍ່ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ມັນຮ້ອນ ເພິ່ນວ່າຊິຊື້ເປັບຊີມາລ້ຽງ.
ເປັບຊີເດີ ເປັບຊີເດີ.
ເອີຍ ເວລາ ເຈົ້າຢ່າພາເຮັດແລ້ວ ເບິດຊິບໍ່ມີວຽກໃຫ້ ປ້າໄວ້ກ່ອນ
ລົງ ລົງກວນເລີຍເນາະ.
ບັນຍາກາດລອບໆນ້ອງທົງເນາະ. ບໍ່ ເອົາລົງເລີຍ ພຸ້ນເນາະ ເຮືອນອ້າຍຫຼ້າກໍຢູ່ຝັ່ງພຸ້ນເນາະ.
ຄືຊິລົງເລີຍ.
ອັນນີ້ເປັນໝູ່ບ້ານສາຍບຸນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຢູທູບເບີຫຼາກຫຼາຍຄົນກໍໄດ້ມາສ້າງບ້ານ ໄດ້ມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີ ໃຈດີຊ່ອຍເຫຼືອເພິ່ນທຸກຄົນເລີຍເນາະ. ແລ້ວກໍບ້ານເອື້ອຍເກສາ. ພຸ້ນເນາະ ນີ້ກໍເຮືອນອ້າຍຫຼ້າ. ບັນຍາກາດເລີ່ມແດດ ແດດແລ້ວກໍໜາວ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຍົວໆຢູ່ເນາະ. <laughs> ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກໍມາຮອດອັນບ້ານນ້ອງທົງແລ້ວເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງກຳລັງຕຽມເນາະ ກຳລັງຈະລົງມືຍ້າຍໂຕຫີນເນາະ ຕາມທີ່ແມ່ເພິ່ນຄອມເມັນມາຊ່ອງສາວດວງເນາະ. ໂອເຄ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄປຮັບໄປຊົມນຳກັນເລີຍ.